Davinci 101 ในวันนี้นะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยมี Request ขอเข้ามานะครับว่าเอ้ยสอนทำในเรื่องของการตีเส้นบนแผนที่นะครับ ซึ่งในส่วนนี้น่าจะเป็นในเรื่องของเส้นทางการเดินทางบนแผนที่นะครับ ที่เป็นเส้นจากจุดเริ่มต้น ไปยังจุดสิ้นสุดของแผนที่นั่นเอง ส่วนวิธีทำนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ หลังจากที่เรามีในเรื่องของตัว map หรือว่าแผนที่แล้วนะครับ เรากำหนดเรื่องของความยาวของตัวแผนที่ที่อยากจะให้มีการโชว์ในคลิปกันก่อนเลยนะครับ อย่างผมก็สัก 4 วินาทีก็กำลังดีนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกไปที่ตัวแผนที่ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปในแถบ Fusion พอเข้ามาแล้วนะครับ กดไปที่ Paint Brush ตรงนี้นะฮะ กดเข้ามาเลย เราก็จะมีโหนดในส่วนของการวาดรูปเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นมาที่แถบข้างบนตรงนี้นะครับ เลือกเป็น Polygon Line ตรงนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาเมาส์ลากไปที่จุดเริ่มต้นของตัวเส้นทางการเดินทางได้เลยนะครับ อย่างผมจะเลือกเป็นตัวเกาะตรงนี้แล้วกันนะครับ กด 1 ครั้งนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเส้นทางต่อไปนะครับ อย่างผมว่าอยากให้ข้ามเกาะตรงนี้มาเกาะตรงนี้นะครับ ตอนกดครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ยแนะนำให้กดค้างไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าการที่เรากดค้างเนี่ยจะสามารถปรับในเรื่องของความโค้งของตัวเส้นได้นะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ ผมก็จะลากมันมาจนถึงตัวขุมสมบัติตรงนี้นะครับก็จะเป็นเส้นต่อไปนะฮะ อันนี้ก็กดค้างให้มันดูมีความโค้งหน่อยนะครับ มาอย่างนี้ปุ๊บ มาตรงนี้ แล้วก็มาถึงตรง สมบัติตรงนี้นะครับที่เป็นปลายทาง จากนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเรื่องของ Animation ตัวเส้นเนี้ยที่มันค่อยๆไล่เป็นเส้นๆไปนะครับ แล้วก็จะมีการตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะสามารถทำได้ในแถบ Inspector ตรงนี้เลยนะครับ อย่างแรกเลยให้เรามาเปิดแท็บทั้งหมดก่อนนะครับ มีทั้ง Brush Control Apply Control แล้วก็ Stroke Control นะครับ อย่างแรกที่เราจะทำนะครับ คือเราจะมาเปลี่ยนสีของตัวเส้นกันก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้สีจะเป็นสีขาวนะฮะ ซึ่งมันดูค่อนข้างที่จะยาก ผมก็อยากจะได้เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ จะได้ง่ายๆ จากนั้นก็จะมาปรับในเรื่องของขนาดตัวเส้นนะครับ ก็อยากได้ประมาณนี้นะฮะ จะได้มองง่ายๆหน่อย แล้วก็จากตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นเส้นแบบเหมือนวาดยาวลงไปเลยใช่ไหมครับ ผมอยากจะให้มันเป็นจุดๆแบบค่อยๆไล่ไปนะฮะ ในส่วนนี้จะมาในส่วนของ stroke control ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะฮะ ในส่วนของ spacing ตรงนี้ให้เราเลื่อนไปจนสุดเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีการแบ่งเป็นเส้นๆแล้ว แต่นี่ผมรู้สึกว่าเส้นมันโดนแบ่งค่อนข้างที่จะห่างไปนิดนึงนะฮะ ผมก็จะลดลงมาหน่อย อยากจะได้จำนวนเส้นเยอะๆกว่านี้นิดนึงประมาณนี้นะครับ ต่อไปหลังจากเราได้เส้นแล้วนะครับ เราอยากจะให้เส้นนี้มันค่อยๆที่จะเดินทางไปนะครับ คือตอนนี้เส้นมันเหมือนกับว่ามาแปะทาบกับภาพไปเลย สิ่งที่ผมจะทำนะครับ คือผมก็จะลากในส่วนของเส้นไทม์ไลน์นะฮะ จะเห็นได้จากตรงที่เมาส์ผมชี้เลยนะครับ ไปยังจุดเริ่มต้นของตัวคลิปนะฮะ แล้วก็กลับมาที่ stroke control ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ write on นี่นะฮะ ตรงนี้เลย ให้กดเปิด keyframe นะครับ แล้วก็ลากไปเป็น0อย่างนี้นะครับ จากนั้นกลับมาที่เส้นของ timeline นะครับ ลากไปในจุดช่วงเวลาที่เราอยากจะให้ตัวเส้นเนี่ยมันไปถึงตัวปลายทางนะครับ ผมก็เอาไว้สักใกล้ๆจบคลิปแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็ กลับมาที่ write on ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลากตัว slide bar ตรงนี้ไปให้สุดเลยนะครับ อ่ะ คราวนี้ผมอยากจะลองดู Animation ที่เพิ่งทำไปเนาะ ผมก็จะมาในแท็บ Cut นะครับ เพราะว่าจะดูแบบ full screen นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวลองเล่นดู ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับ จะเห็นได้ว่าเอ้ย ตัวเส้นของผมเนี่ยมันแอบดูมีความฟุ้งนิดนึง ผมอยากจะให้มันดูเป็นวงกลมไปเลยจริงๆนะครับ ในส่วนนี้ก็ปรับได้นะฮะ โดยการที่เข้ามาในหน้า Fusion เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยน brush type ได้นะครับ เป็นในส่วนของนี่จะเป็นแบบวงกลมที่มีความฟุ้งนะครับ ผมอยากได้แบบเป็นวงกลมไปเลย พอกดเลือกไปเนี่ยก็จะเห็นว่าเอ้ยเส้นมันก็เป็นวงกลมจริงๆนะ แต่ว่ามันจะอยู่ติดๆกันนะครับ ตรงนี้ผมก็สามารถจะ ปรับได้ในส่วนของ spacing ตรงนี้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ มันก็จะดูเป็นวงกลมๆมาแล้ว หลังจากปรับแล้วคราวนี้ลองมาดูกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวเส้นนี้เนี่ยก็สามารถที่จะนำไปปรับแต่งได้อีกเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นให้มีลูกศรอยู่ปลายหัวนะครับ หรือว่าจะเป็นการที่พอมันไปถึงเส้นปลายทางแล้วเนี่ย ก็จะมีการ add พวก Animation ว่าแบบเอ้ยเป็นเหมือนจุด GPS ขึ้นมานะครับว่าถึงปลายทางแล้วจริงๆ ตัวนี้สามารถนำไปปรับใช้ได้โอ้โหหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้นะครับผม และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ในตอนนี้เนี่ย Minute Sharing ของพวกเรานะครับ ก็มีกลุ่ม Line Open Chat ไว้สำหรับพูดคุยกันแล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยตอนนี้พวกเรากำลังจะมีการปล่อยคอร์สนะครับ เป็นคอร์สฟรีเลย ในเรื่องของการสอนทำคอนเทนต์ปั้นช่องนะครับ แล้วก็มีการสอนตัดต่อ แล้วในอนาคตเนี่ยนะครับก็จะมีในคอร์สเรื่องของ Davinci Resolve มาอีกด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ เราจะมีการอัปเดตรายละเอียดในเร็วๆนี้นะครับ ที่กลุ่ม Line Open Chat ของเรา ซึ่งสามารถที่จะจอยเข้ามาได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นี้เลย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย